พระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหม ราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม วิสัยทัศน์จังหวัดอำนาจเจริญ ประชาสังคมเข้มแข็ง แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดี มีโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดอำนาจเจริญ มีหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาทุกระดับ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับอุดมศึกษา มีการจัดการศึกษาทั้งในระบบ และนอกระบบ มีหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ถึงประถมศึกษาปีที่หก สี่ สำนักงานส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ถึงระดับปริญญาตรี ห้า สำนักงานพระพุทธศาสนา จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หก สำนักงานการจัดการศึกษาพิเศษ จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด สำนักงานการอาชีวศึกษา จัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จนถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แปด สำนักงานการอุดมศึกษา จัดการศึกษาระดับปริญญา ความภาคภูมิใจในการจัดการศึกษาของจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่ง โรงเรียนนายมวิทยาคาร ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการประกวดโครงงานคุณธรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระดับประเทศ หนึ่ง สามารถพัฒนาโรงเรียนในโครงการโรงเรียนในฝันรุ่นที่หนึ่ง เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันครบทุกโรงเรียน จนได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย โรงเรียนในฝันรุ่นที่สาม โรงเรียนศรีคูณวิทยาบัลลังก์ อำเภอพนา ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทย โรงเรียนนาผือโคกกอก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนยอดเยี่ยมที่มีความพร้อมในการรับการประเมิน เพื่อเป็นต้นแบบโรงเรียนดีประจำตำบล หนึ่งในเจ็ดโรงเรียนในระดับประเทศ สอง โรงเรียนบ้านสามัคคี อำเภอปทุมราชวงศา ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห ห้าสิบสาม รางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับธนาคารออมสิน ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นางสาวทิติมาศรีจันทร์ โรงเรียนลือวิทยาคม อำเภอปทุมราชวงศา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสามัคคี อำเภอปทุมราชวงศา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เด็กหญิงจันทรพรมีทองแสน โรงเรียนก่อนาดี อำเภอเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายสันติเสริมทองหลาง โรงเรียนนายมวิทยาคาร อำเภอเมือง กิจกรรมที่แข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีโรงเรียนที่ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกเลาะ อำเภอหัวตะพาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวาน เพื่อสุขภาพ ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ประเภททีม สาม คน สอง โรงเรียนบ้านบุงเขียว อำเภอชานุมาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาม โรงเรียนบ้านโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ สี่ โรงเรียนนาจิกหนองทุ่งมนหนองชาติ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการคัดลายมือระดับชั้น ป สี่ ถึง หก นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ห้า โรงเรียนบ้านก่อนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดหมอลำกลอนพื้นบ้านต้านยาเสพติด โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา มีโรงเรียนที่ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม อำเภอหัวตะพาน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี สอง โรงเรียนลือวิทยาคม อำเภอปทุมราชวงศา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุในท้องถิ่น ประเภททีม สาม คน สาม โรงเรียนอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ กิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ สี่ โรงเรียนน้ำปลีศึกษา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุในท้องถิ่น ประเภททีม สาม คน ห้า โรงเรียนพนาศึกษา อำเภอพนา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมโต้วาที ประเภททีม สาม คน การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เพื่อสนองยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้กรอบแนวคิดของแผนการบริหารจัดการ โดยยึดพื้นที่เป็นฐาน จากการวิเคราะห์อุปสงค์ของจังหวัดอำนาจเจริญ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิ และยางพาราเป็นจำนวนมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จึงได้จัดทำแผนการดำเนินงาน และกิจกรรมหลักสูตร การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เพื่อการพัฒนาหลักสูตร ด้านอาชีพ และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนได้ฝึกอาชีพ มีทัศนคติที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม ต่อการประกอบอาชีพ ในด้านเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรม ดังนี้ หนึ่ง ได้ส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัด จัดทำหลักสูตรเรื่อง การผลิตข้าวหอมมะลิ ปลอดสารพิษ การแปรรูปข้าวหอมมะลิ เพื่อการเพิ่มมูลค่าทางผลิตภัณฑ์ การปลูกยางพารา และการกรีดยางพารา การแปรรูปยางพารา เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน ซึ่งมีความขาดแคลนอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งขณะนี้ต้องพึ่งแรงงานที่มีฝีมือจากถิ่นอื่น และมีค่าแรงสูง วิทยาลัยการอาชีพหัวตะพาน ได้นำหลักสูตรงานไฟฟ้าเบื้องต้น งานเครื่องยนต์เบื้องต้น งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น การเพาะเห็ด ไปจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ ได้นำนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในสถานประกอบการ และนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่และนอกเขตพื้นที่ ทำให้นักศึกษาได้บรรจุเข้าทำงาน ในสถานประกอบการเมื่อจบการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้จัดการเรียนรู้งานอาชีพ เพื่อการมีงานทำ ทั้งหลักสูตรระยะสั้น และหลักสูตรระยะยาว ทั้งนี้เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และวิสัยทัศน์ของจังหวัดอำนาจเจริญ ให้บรรลุตามที่คาดหวังร่วมกัน